สัญญาณนกหวีดมาแล้วครับโสพลบุญจันทร์หรือว่าโสนาปอกระตากีลูกนี้ ยังติดทางด้านตั้มมาที่วัดนะครับเปิ้ลบอลทิ้งออกไปนะครับ ทางด้านลูกทุ่มนะครับ ของด้าน พี ดี เอฟ ซี ครับ
เออ
ไอมาลูกนี้โอ้โหตะวันครับของด้านต้อม ได้บุกเซตเพย์ขึ้นมาแล้วครับ
เพชรเลยเพชรหมดเลยเพชรหมดเลย
วินดีเซล วางขึ้นมาโด่ง นึกถึงด้านหุยบัญญัติพุทธิกุลครับ สายมาด้านใน แพทย์ธนกร ฝากมาให้ต้อม
ไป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 
แปลวแหวกมา
อื
ยิงอยู่แล้วครับ
ม
เจอทางด้านต้าปฏิวัติบล็อกไปแล้วครับเอาละครับเดียว เดียวพาให้นามเจอกันตา
บอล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 เล่นบอล
สวยครับไปแล้วครับ ลูกนี้เดียวเดียวลูกนี้ฝาข้างในเดียวเจอ
ไปไปพลิกได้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 
ตอบบาดโผลูกนี้ซ้ำก็ไม่ได้ครับโอ้โห
อืม สวยพี่สวยสวยพี่
ผ่านหน้าประตูออกไปแล้วครับนี่แหละครับทางด้าน ที แอน เอ เอฟ ซี นะครับ มาเครื่อง ต้อง
เพชรเลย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 
ฝากมาลูกนี้ดันเป็นด้านในฮะ
ไอเอ๊ไม่ตื่นเอ๊กอะ
อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับของด้านต้องพิพงศ์ ขยับมาครับปิด ต้องพิพงศ์ครับปิดเข้าในให้มาแล้วยังไงฮะขวาเติม ยังอยู่ที่ทางด้าน ตอมบันโพ ขวามาครับปาตาถือเท้าแล้วโอ้โหลูกนี้ จะให้โค้งปตทครับแม่ลูกนี้บอลไม่รู้กันนะกระตายได้
ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่ ไปไปไปจัดจัดจัดเลย
หลอกครับลูกนี้
เออ สวยต้นสวยต้นสวย
บอลผ่านเสาออกไปแล้วครับวิน วางมาด้านในโค้งมาครับต้นพีรวัตรทองบาวครับฝากมาที่กระตาก กระตากซ้ายมาแพทธนกร แพทขยับย้อนขึ้นมาครับต้นพีรวัตรทองบาวไหลขวา
จี้จี้
ตอบขยับเข้ากลางมากระตาก
เออสวยตั้งสวยตั้งสวย
โอ้กระตากไก่สดลูกนี้ครับแม่คอสบอลแล้วปาดไปเสา
เยี่ยมเยี่ยมน้องเยี่ยมเยี่ยม
ต้องชมตั้งแต่ทางด้านต้อมบ้านโพแล้วครับจังหวะคัตแบ็กเข้ามาแล้วครับ ไปต่อแล้วครับทางด้านพระเครื่องเมืองอ่างทองครับสกอร์ขออนุญาตนะฮะ สับหมันเกินสับเหมือนกันครับไปกันต่อ ฝากมาที่ทางด้านโอ้นภิศักดิ์ครับขยับซ้ายมาเดียว เดียวพาไรนามเดียวลั่นเดียวโอ้โหแล้วไปทางด้านต้อมฮะชนะ
วันทูวันทูวันทูโอ้
ฝากมาโค้งปตท เปิดทัดไม่ดีครับโค้ช